สวัสดีเพื่อนๆใหม่ที่หลงเข้ามาดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BS56 นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอยู่ดีนะครับ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่ก็คือน้องซัน วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในสนามบิน 24 ชั่วโมงโดยใช้แค่เงิน 300 บาท แต่ก็ดีใจที่ได้มานานก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เท่านั้นยังไม่พอไอ้ซันยังเลือกขนมแบบไม่เกรงใจกระเป๋าตังค์ผมเลย และคลิปนี้มีการเล่นซ่อนแอบในสนามบินอีกด้วยนะครับ อีกด้วยเรายังต้องแข่ง RoV เพื่อแย่งชิงห้องนอนสุดหรู ส่วนคนที่แพ้จะต้องไปหาที่ซุกหัวนอนเอาเอง การแกล้งของเพื่อนที่คบกันมากกว่า 10 ปี ในระหว่างคลิปจะเป็นยังไง เตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมขนม และมาดูคลิปกัน
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow.
วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดในสนามบินโดยการใช้แค่งบ 300 บาทเอาไป300 บาท คือตอนนี้นะทุกคนแล้วก็กำลังหาเซเว่นผมจะให้ซันหยิบของได้มือหนึ่งหยิบอะไรก็ได้ในเซเว่นมือหนึ่งภายในเวลา1 นาทีถ้าตกคือหมดสิทธิ์เลยนะแต่แค่หยิบหนึ่งมือในเซเว่น ที่เดิม ไม่เอาน้ำเลยผมมี เต็มเต็มเปล่า เอามาก่อน
มันเอ๋ยที่นี่แน่เลยว่าใช่
เฮ้ย นี่นะทุกคน ไอโฟนซัน12 Pro 12 Pro น็อกเครื่อง อันนี้นะอันนี้ละทีนะ อันนี้นะอันนี้ละทีนะ เออแล้วแต่ เอ้ยยังหยิบกันร้อนแล้วนั่น อยากกินมะขามอ่ะอยากกินมะขามอันเนี้ยหยิบได้ไหมล่ะ ใช่ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันน่าจะได้หยิบได้อันเดียวแล้ว
ไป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 
ไปแล้ว30 กว่าบาทของผม114 บาท
อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะพี่คะ
เอาไปเด็กร้านเขียวคุณบัง นี่นะทุกคนเราเล่นอาร์วีกับซันก่อนนี่ เล่นอาร์วีกับซันก่อน ซันเขากำลังคุยกับหญิงอยู่ไม่สนใจเราเลย อะไร เขามีสาวแล้ว
ยังแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อ
สนใจเพื่อนเลย หันมาให้มันยิ้มอยู่เห็นไหม มันมีสาวไม่สนใจเพื่อนเลยทุกคนดูดิคลิปก็ไม่ถ่ายดูอะไร ก็ไม่ถ่าย
เพสันนิวาสมันหมาย
เด็กกับสาว ไปอันนี้เราก็ออกกันแล้ว ขยะไปทิ้ง
จับเสร็จแล้ว
ไหนโปเกมอนนะ
จับเสร็จแล้ว
ไหนดูดิได้ตัวอะไร
จับเสร็จ
ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะทำไมมันกากเงี้ยทำไมปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ
ไหนดูดิจับอีกสักตัวจับอีกสักตัว
ไม่มี
อะไรอ่ะในสนามนี่ไงมีแล้ว ไม่เห็นมีสักตัว
มันไม่มี
จบแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ขอนั่งกัน กูเมื่อย
เดี๋ยว ชีวิตนี้มีอะไรทำอีกเยอะ
ทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวตัว
มันไม่มี
จบแล้วว่ะไอ้เหี้ยนี่ทุกคนเห็นปะมันมัวแต่คุยกับสาวมันไม่ยอมซ้อมสภาพร่างกายเป็นอย่างนี้แหละ นี่ซันก็ยังใช้ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละแอคสาวเกี่ยวสาวเลยซันอ่ะถ้าทำอะไรไม่เกี่ยวสาวคือแบบว่าชีวิตมันเดินไม่ได้ แหมมันจะเอ็กอยู่แล้วมันจะถ่ายแล้วทุกคนซัน คือถ้าเราไม่ตลกเว้ยเราก็จะไม่เป็นที่เด่นในสังคม ในยังสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
เกตซีโร่
พวกนี้โง่เนอะก็เราไง
นี่มึงคิดไม่อยากว่าเลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขนาดยักษ์ยังใส่แมสแล้วทำไมเรายังไม่ใส่แมส
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนี้อ่ะ
นะครับเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันในสนามบิน ก็คือผมกับซันอ่ะเอ้ยมันไม่ใช่ซ่อนแอบมันเป็นแบบ ผมกับซันจะแยกทางกันเดินไป ผมกับซันจะแยกทางกันเดินไป
เอ๊ะ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
คือเสียงช่วงนี้มันไม่ดีจริงๆเว้ยทุกคนนะครับผมว่าแทนแล้วกันคือแบบว่าใครสมมติใครแตะหลังใครได้ก่อนคนนั้นเป็นฝั่งชนะนะครับคือไม่ใช่ซ่อนแอบนะมันจะเป็นแบบว่าแยกกันแล้วก็ออกกันหา ตอนนี้ซันก็ได้ลงบันไดเลื่อนที่ใกล้ที่สุดนะครับส่วนผมก็ยังเดินไม่ถึงเพราะผมจะไปเดินลงบันไดเลื่อนไกลนะครับจะได้ไกลๆกันหน่อย
ซัน อย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งหากูยังไม่ลงมาเลย มึงอยู่ตรงนั้นก่อนมึงอยู่ตรงนั้นก่อน เฮ้ยแล้วมึงอย่าลืมถ่ายรูปใบมานะ เออ
ตอนนี้ซันก็ลงมารอบันไดเลื่อนชั้นที่3นะครับส่วนผมก็เพิ่งลงบันไดเลื่อนชั้นที่1มานะครับแล้วก็กำลังเดินไปหา
โหลซัน เริ่มหาเลยเริ่มหาเลย ใช่ใช่หาทั้งคู่หาทั้งคู่
ตอนนี้เราก็มาแอบดีๆนะครับ
ทำส่งอันนี้มา แล้วคือเราต้องเฮ้ยไม่น่าจะอยู่บันไดเลื่อนเลยมันเดินอย่างน้อยอ่ะก็ขี้เกียจอ่ะ แล้วก็อยู่ชั้นสุดท้าย แล้วถ้าเราเดินไปมั่วๆซั่วๆเดินตรงๆไอ้ซันมันอาจจะเจอเราเพราะฉะนั้นเราต้อง กลับด้านหมวก เฮ้ยกลับด้านหมวกไหนก็ได้มีหินสีเหลืองเนี่ยทุกคนมีซันอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วผมจะไปตลบหลังมัน
คือตอนนี้ยูเลียส่งคำใบ้มาแล้ว ว่า มันอยู่ก๊อกน้ำนี่ก็เลยกำลังเดินลง เจอแถวห้องน้ำไงไม่รู้ห้องน้ำไหนนะ เจอแน่
อยู่นี่ ตอนน่าจะลงมาจากฝั่งนี้ คือไม่ฝั่งเนี้ย ไปไหนดีอะทุกคน
คือต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่าผมถ่ายในสนามบินแล้วเสียงมันไม่ไหวจริงๆ คือแบบคลิปนี้ใช่ไหมผมบอกว่าเออเนี่ยซันมันมาถ่ายอย่างนี้หรือเปล่าเห็นที่มันคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมแบบสุดท้ายผมก็เดินมั่วอยู่ดี
นะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาส่งคำใบ้ครั้งที่สองแล้ว เราจะส่งคำใบ้ครั้งที่สองให้ไอ้ซันกัน นี่ผมอยู่ที่ไอ้ซันที่มันมาเมื่อกี้ แล้วไอ้ซันแม่งก็หายไปไหนไม่รู้ มันก็ต้องหายด้วยถ้าไม่หายมันก็โดนผมแปะดิ ตอนนี้ถึงเวลาส่งคำใบ้ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ดีมันส่งอีกอันหนึ่งมา มันอยู่ตรงบันไดเลื่อนน่ะแต่ไม่รู้บันไดเลื่อนไหน ตอนนี้เราก็มานั่งพักตรง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะ นั่งพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปหาต่อ
โอเคนะคนตอนนี้เรามาเริ่มหาซันกันต่อ แล้วก็เดินมาจากจุดนั้นพบสองแล้ว เดินมา ว่าผมดักซันดีกว่าทุกคนเมื่อกี้ซันมาส่งมา มันอยู่ชั้นหนึ่งเว้ย แล้วผมอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วทีนี้ยังไงหรอเพราะฉะนั้นผมจะ อ้อมไปหลังมัน ส่วนผมถ่ายที่กินน้ำอะไรให้มันไม่รู้ หรือผมจะอยู่นี้รอให้มันมาดีวะ ยังไงดีทุกคน เดินไปหามันดีกว่าเดินไปหามัน ทุกคนครับเมื่อกี้ไอ้สามมาส่งรูปนี้มา ส่งรูปนี้มา นั่งอยู่แถวนี้แหละนั่งอยู่แถวนี้แหละทุกคน ไอ้ซัน ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับคุณ นี่คุณซัน
ผมเจออยู่ดีแล้วผมเจออยู่ดีแล้ว นี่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  ผมเจออยู่ดีแล้วผมเจอ
เจอกูตรงไหน
ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำนี่ไง ห้องน้ำไหน
ดู
แล้วคือกูเดิน กูนั่งนี่ใช่ปะ แล้วเมื่อกี้กูเดินไปนู้นแล้วกูเดินเข้ามาอย่างนี้
ไม่ มึงเดินมานี่ใช่ป่ะ
อ่ะ
แล้วก็ถ่ายปุ๊บแล้วกูก็มึงเห็นมึงถ่ายกูก็มาแอบ
แล้วกูเดินไปก็ไม่เห็นมึง โอ้จบแล้วว่ะ
450นะ
ก็ต้องทำตามสัญญาครับคือตอนแรกทำอยู่300ใช่ปะ อะไรเนี่ย คือตอนแรกผมมีอยู่300แล้วทีนี้ อาจารย์ก็มีอยู่300แล้วผมโดนไอ้ซันเจอเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องเหลือ150เอามาให้ซัน150แล้วมันก็จะมี450โอ้จบแล้วว่ะ ซัน นี่ซันได้รูปแล้วเดี๋ยวเอารูปขึ้นเอารูปขึ้นเอารูปขึ้นเลยเอารูปขึ้นเลย
ดิดนิ้ว
ดิดนิ้วเขี้ยเลย
เอาดิดนิ้ว
บอกกูทำยูทูบใหม่ๆอ่ะ
ดิดนิ้วแล้วจะขึ้นอะไร
ดิดนิ้วอ่ะเอาดิดนิ้ว เย้รูปขึ้นมาแล้วรูปขึ้นมาแล้วเต็มเลย ครับทุกคนเป็นเวลา6 โมงแล้วน่าจะเข้าแคปซูลแล้วแหละแล้วก็นอนแล้ววันนี้ก็ตื่นมาแล้วก็กลับบ้านเย่อยู่มานาน คนตอนนี้เราก็มีคนที่จะได้นอนแค่คนเดียว ส่วนอีกคนหนึ่งต้องไปหาที่นอนเอาเองเราจะมา1-1 RoV กันใครชนะ จะได้นอนในห้องแคปซูลหรูๆส่วนคนที่แพ้ ก็จะต้องไปนอนที่เก้าอี้เข้าเกมเกมที่เราจะใช้แข่งกันก็เป็นเกม RoV นะครับเข้าเกมเข้าเกมเข้าเกมเราไปดูกันว่าในเกมใครจะชนะ ตัดภาพไปในเกม มาครับทุกคนผมตัวสีม่วงส่วนซันตัวสีชมพูนี่เฮ้เฮ้นี่ผมเปิดมาจังหวะนี้ผมเก็บเลือดแล้วผมปาดอกแล้วผมเก็บดอกโดน2ดอก3ดอกเก็บ3ดอกและล้ำสวยลูกนี้ซันล้ำอย่างสวยแล้วซันก็ดอกโดนเหมือนกันแต่ว่าซันเก็บดอกไม่ถึงนะครับลูกนี้ผมก็ได้ไป มาดูจังหวะต่อไปกันครับนี่ผมก็ passive ไปที่ creep และใช้ combo ปาดอกแล้วเก็บดอกได้2ดอกแล้วซันเปิด Iron Body อย่างนี้แล้วผมเปิดตามแล้วซันดอกว่าอย่างนี้ยังไงอยู่ดียังไงจะถึงหรือเปล่าดอกนี้จะถึงหรือเปล่าอือหือแล้ว flicker ดอกถึงแบบจังๆถึงแบบจังๆแล้วดูหน้าซันอือหือโคตรท้อ
ไอ้ซันนอนนอกห้องแน่
มาดูจังหวะนี้กันครับผมเวล10แล้วแล้วซันก็เวล10เหมือนกันแล้วซันยังไงซันเคลียร์ creep หนึ่งทีและเปิด Iron Body ใส่ผมขณะที่ผมเลือดได้ไม่ถึงครึ่งหลอดและอย่างนี้ก็สวยครับนอนลงไปร่วงกับพื้น
มาดูจังหวะต่อไปครับ เอาแล้วผมปาดอกไม่โดนเอ้า
อ่า
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับซันเน็ตหลุดซันเน็ตหลุดในจังหวะนี้ผมเคลียร์
นอนเก้าอี้นะน้อง
creep แล้วผมไปดีปาดอกใส่ creep แล้วดูเอาซันกลับมาแล้วครับซันเน็ตกลับมาแล้วเหมือนซันจะกระตุกมากครับจังหวะนี้แล้วผมไม่สนใจอะไรแล้วจังหวะนี้ผมต้องนอนในแคปซูลครับผมต้องนอนในแคปซูลทำเพื่อความอยู่รอดครับโจมตีป้อมไปหนึ่งทีและซันกลับมาเคลียร์ creep ได้ทันเวลา และป้อมซันแตกไหมและซันเคลียร์ creep ได้ทันครับป้อมซันมันยังไม่แตกครับแล้วผมยังไงผมโดนดอกหนึ่งทีอุ้ยดียังมี flicker ครับ จังหวะนี้ ผมก็เก็บมาเดินมาเก็บเลือดตรงกลางนะครับแล้วซันก็
ไอ้เหี้ยแบตเหลือ 20
ปาดอกไปเคลียร์ creep และซันหารู้ไหมว่าจังหวะที่ซันเคลียร์
เอ้ากูอยู่ไหนอะ แตกกูอยู่ไหน
creep นั้นผมได้วิ่งไปที่ป้อมซันและยังไงปาดอกใส่
เอ้า ไอ้เหี้ยเน็ต
creep เก็บ passive ตีป้อม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซันโดนจบป้อม
ขออนุญาตนอนนอกห้อง
ครับ ซันก็ได้แพ้ผม3-1เดี๋ยวเราจะไปส่งซันเข้านอนกับเก้าอี้ตัวโปรด <laughs> ส่วนเราก็จะนอนในนี้ เราจะนอนในนี้ งั้นทุกคน มาดูห้องนอน น่าสงสารเดี๋ยวไปหาเก้าอี้ให้นะ
ห้องเต็มห้องเต็มห้องเต็ม
เราก็จะพาซันไปที่นอนของเขากัน ดูซิที่นอนของซันจะเป็นแบบไหนกัน นี่ปะนี่ปะนี่ไหนซันแนะนำบ้านหน่อยดิ
บ้านเนี่ย
แนะนำบ้านหน่อย เจอบ้านซันละเดี๋ยวนะครับ เชี่ย หรูนะ
หวาน
เฮ้ยซันบ้านมึงหรูว่ะส่งน้องซันนอน ไปไปนอนนอนพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันไหม พรุ่งนี้เจอกัน กูสงสารกูสงสาร เดี๋ยวกูให้นอนหน้าห้องแล้วกันนะ อะไรปะบ้านมึงอ่ะมันเหม็น เดี๋ยวกูให้นอนหน้าห้อง จะได้แบบเป็นบุญ ดูกูนอนไว้ว่าความสบายมันคืออะไรกัน เฮ้ย
บ๊ายบายครับน้อง
เฮ้ย นอนนี้ไป
กลับแล้วกลับแล้ว
นอนตรงนี้มึงนอนตรงนี้
ตรงนี้
กล้องมันไม่เห็นนอนตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวกูต้องไปหานาซาละ เขาเตรียมตัวกูอยู่
อะไรนะ
นาซาอุ้ยเนี่ย เชี่ย วาย เดี๋ยวกูไปคุยกับพระจันทร์ก่อนนะ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคอยู่เนาะ
โอเค
สวยครับสวย
สวยไหม
สวยครับ
ไปถึงห้อง
เอาอีกแล้วเสี่ยวว่ะ
พี่ครับ
ตาม อ่ะทุกคน นอนแล้ว คือเมื่อกี้ใช่ไหม พี่ของ บริษัทเนี้ยดูที่บริษัทนี้เขาให้สิทธิพิเศษกับเราพี่เขาใจดีมากเลยบริษัทนี้นะทุกคนใครมาสุวรรณภูมิก็มาพักได้มันเป็นโรงแรมแคปซูลนะคือแบบโรงแรมนี้มันจะอยู่ชั้นใต้ดินแบบห้องมันจะเหมือนแคปซูลเนี่ยผมถ่าย insert ภาพให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงมันสวยมากเลย ที่เสียบ USB นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อมีที่วัดอุณหภูมิด้วยทุกคน ไม่รู้เห็นว่านะ แต่มันเขียน21แล้วก็บอกเวลาด้วย นี่ตอนเที่ยงคืน15แล้ว อ๋อ อันนี้เป็นปรับระดับแอร์ได้นะ โคตรเท่อะ เหมือนห้องนักบินอะ เฮ้ย เปลี่ยนสี เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ เป็นสีได้ ผมชอบสีม่วงนะ อันนี้ก็ชอบสีฟ้าแต่ว่าสีม่วงในนี้มันสวยอะ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่าย insert สวยๆให้ คนที่นี่เขา มี Wi-Fi ให้ด้วย ดูดิ เขามีเน็ตฟรีให้ด้วยทุกคน คือแบบเล่นเกมได้ดู อันนี้คือผมแบบสูง100แบบ179นะ อันนี้คือนั่งหลังตรงแบบ straight เลย แล้วดู หัวยังไม่ชนอ่ะ ฝรั่งมันนอนยังหัวไม่ชนอ่ะ เออแค่นั้นแหละ แล้วคือแบบ มันจะเป็นแบบการไฟไหม้มั้ง เฮ้ยก็ เฮ้ย มีความปลอดภัยด้วย นี่พ่อผม โอเคทุกคน เรามานอนกัน เราก็ปล่อยให้ซันนอนไปนะ ซันก็นอนนอกห้องวายโคตรกากเลยซันอะไรอ่ะ โคตรกากอ่ะ ล็อก หลังนะ สีขาวธรรมดา เมื่อกี้ผมงงมากเลยแบบไอ้ยังเปิดไม่ได้สักที คืออะไรรู้ปะ คือประตูอยู่นู่น มันต้องกดปุ่มนี้ก่อน แบบมี safety อ่ะ กดก่อนแล้วก็ดันออกมา เฮ้ย คุณเขาจะถ่าย insert อะไรเนี่ย ไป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 
พี่เขาจะไอ้นี่มาลงนี่
คนดูโคตรเท่ เท่จริง ดูดูดู Sleep mode เชี่ย เฮ้ย แล้วผมอยากได้ห้องนอนแบบเนี้ย แม่อยากได้ห้องนอนแบบนี้ เฮ้ย โคตรเท่อะ คือแบบ คือมาพักได้นะทุกคน ใครแบบว่ามาสนามบินแล้วก็ยังไม่มีที่นอนเนี้ย พักที่อวกาศได้นะครับ ให้อวกาศแบบดูแลคุณ แล้วก็แบบ ดูแต่ผมจะรีวิวห้อง control โคตรเฟี้ยว ดูดู เป็นสีได้ด้วย ผมจะเป็นสีนี้แล้วกัน ก็ดูมีแบบ Sleep mode Sleep mode นี่โคตรเฟี้ยว อ่ะตอนนั้นผมขอนอนก่อนแล้วกันใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวสุวรรณภูมิแล้วก็แบบว่าไม่มีที่นอนก็เอาโอกาสนะครับ Sleep mode ให้โอกาสดูแลคุณ
ฉันอยากให้เธอนั้นลองเปิดใจไปด้วยกันลองดูสักครั้งขอบอกเลยว่าจะไม่เสียใจ